สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็ YouTube จ้า วันนี้เราจะพามา กินเค้ก เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะจ๊ะที่เราทำไว้ที่ทำกินเองนะจ๊ะ กินคู่กับ กาแฟจ้าเข้ากันมากเนาะ จิบเค้กยามเช้าจิบกาแฟยามเช้ากินคู่กับเค้กจ้ารองท้องไว้ก่อนเนาะพี่น้อง หอมกาแฟมาก สดชื่นจ้าชนแก้วกันจ้า ใครที่เข้ามาดูตอนเช้าชนแก้วกันเด้อเนี่ย กาแฟหอมๆกับเค้กอร่อยๆเด้อ พูดแล้วก็กินเลยเนาะ จ้าเค้กของเรา สองชั้นเนาะ ชิมกับกาแฟจ้า โอ้ เค้กอร่อยมาก ยิ่งได้ทานคู่กับกาแฟ เข้ากันมาก เมนูว่าง เมนูรองท้องยามเช้า มะพร้าวอ่อน อร่อยมากเลย ต้องทานคู่กับกาแฟ รองท้อง ทักทายวันหยุดจ้าทักทายวันอาทิตย์เนาะ วันนี้ก็ได้พักผ่อนอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อจ้า เมื่อวานก็ไปทำงานวัน ก็ไม่ได้หยุด2 วันเหมือนปกติ สดชื่น อิ่มไปเลยวันนี้ เช้านี้อิ่มเลยเมนูเช้านี้ แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วทำกับข้าวต่อนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย จิบกาแฟเสร็จแล้วขอตัวไปอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวแล้วก็ไปทำอาหาร บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่จ้า ฝากกดติดตาม ฝากดูให้จบนะจ๊ะ ช่วยสนับสนุนวิดีโอสตรีมเพื่อรายได้เราจะปังๆจ้า ขอบคุณทุกคนที่ฝากแชร์นะจ๊ะ ถ้าใครแชร์เราจะมอบดาวให้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย